ค่ะ นักเรียนคะ เรามาเฉลยใบงานที่ สิบสอง เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกันนะคะ เริ่มกันข้อที่สามเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อทำให้ประโยคเป็นจริง เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละข้อข้อไหนมันมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่ะ ไปดูข้อหนึ่งกันนะคะ ลบเศษหนึ่งส่วนสี่เปรียบเทียบกับลบเศษสามส่วนแปดค่ะ นักเรียนคะเราจะใช้วิธีการคูณไขว้ก็ได้นะคะ แต่ข้อนี้คุณครูมองเห็นว่าส่วนสี่ของเรา ดูนะคะ สามารถทำเท่ากับส่วนแปดได้ โดยการเอาสองคูณสี่ เมื่อเอาสองคูณสี่หรือจะมีค่าเท่ากับแปดนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนเท่ากัน ก็เปรียบเทียบเศษนะคะ แต่เราเอาสองไปคูณตัวส่วนตัวเศษก็ต้องคูณด้วยค่ะ ดังนั้นเราจะได้หนึ่งคูณสองเท่ากับสองนะคะ ข้อนี้เป็นลบค่ะนักเรียนค่ะ ลบสองกับลบสาม ลบน้อยมีค่ามากนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ลบหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนสี่มากกว่าลบเศษสามส่วนแปดค่ะ ต่อไปดูข้อสองนะคะ เศษสิบสองส่วนเจ็ดค่ะ เปรียบเทียบกับเศษสามสิบหกส่วนยี่สิบเอ็ดค่ะ คล้ายๆข้อหนึ่งนะคะ เราสามารถทำเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ดได้ โดยการเอาเจ็ดคูณสามนะคะ เท่ากับยี่สิบเอ็ด เมื่อนำสามไปคูณตัวส่วน สามต้องคูณตัวเศษด้วยค่ะ ดังนั้น สิบสองคูณสาม เท่ากับ สามสิบหก ค่ะ ข้อนี้เป็นบวกทั้งคู่นะคะ ดังนั้นเปรียบเทียบได้เลยค่ะ ปรากฏว่า สามสิบหก เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้เติมเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไปดูข้อสามนะคะ ข้อสาม ข้อนี้เป็นลบค่ะ เก้าไม่สามารถทำให้เท่ากับสิบเอ็ดได้ ดังนั้นคุณครูจะใช้วิธีการคูณไขว้นะคะ นำสิบเอ็ดมาคูณสิบเอ็ดนะคะ เราก็จะได้เป็นลบสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเท่ากับลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ มาคูณไขว้กันต่อนะคะ นำเก้านะคะ ตัวส่วนเข้าขึ้นไปคูณกับสิบสาม เราก็จะได้ลบเก้าคูณสิบสามค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับลบหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นักเรียนขาลองดูนะคะ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นยังไงกว่าลบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคะ ถ้าเป็นลบนะคะ ตัวเลขยิ่งมาก ค่ายิ่งน้อยนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ลบเศษสิบเอ็ดส่วนเก้าน้อยกว่าลบเศษสิบสามส่วนสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ไปดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เนื่องจากนักเรียนดูเศษ ก้อนหลังนะ ลบเศษ ยี่สิบห้าส่วนหก มันเป็นเศษเกิน มันเป็นเศษเกินนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะทำให้เป็นจำนวนคละเหมือนตัวหน้าก่อน วิธีการทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็คือเอาหก หารด้วย ยี่สิบห้า นะคะ คุณครู ขอหารสั้นให้เห็นเลยนะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนมีพื้นที่ว่างๆ นักเรียนสามารถจด วิธีคิดไปได้เลยนะคะหกหารนะคะ หกหารสองไม่ได้ ศูนย์เนาะ กระจายมาเป็น ยี่สิบห้า นะคะ หกอะไรได้ ยี่สิบห้า หก สี่ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ ในใจเหลือเศษ เศษหนึ่งค่ะ เขียนไว้ด้านหลัง แสดงว่าข้อนี้หารไม่ลงตัวนะคะ ตัวหลังที่เราเขียนมันคือเศษ ตัวนี้คือผลหาร เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคะได้คือ ผลหารก่อนนะคะ ก็คือสี่ เศษ เศษก็คือก้อนนี้นะคะ เศษหนึ่งส่วน ส่วนคงเดิมค่ะ ส่วนหกนั่นเอง แบบนี้นะคะ ผลหารคือสี่เศษหนึ่งส่วนหกนะคะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะ ในข้อนี้ เป็นลบ ลบสี่จำนวนเต็มเท่ากันด้วยค่ะ ถ้าเท่ากันแบบนี้นะคะ เราก็ไปเปรียบเทียบเศษส่วนที่อยู่ด้านหลังค่ะ เปรียบเทียบโดยการคูณไขว้เหมือนเดิมค่ะลูก ดังนั้นนะคะ คุณครูก็จะเอาหกขึ้นมาคูณสาม เนื่องจากมันเป็นลบเนาะ ดังนั้นเราก็จะได้ลบหกคูณสามค่ะ หกคูณสามเท่ากับสิบแปด ได้ลบสิบแปด จากนั้นเอาสี่ค่ะ ขึ้นไปคูณกับหนึ่งด้านหลังค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากมันเป็นลบนะคะ เราก็จะได้เป็นลบเอาสี่คูณหนึ่ง สี่คูณหนึ่งได้สี่นะคะ ได้เป็นลบสี่ค่ะ เปรียบเทียบนะคะ เอาลบสิบแปด เปรียบเทียบกับลบสี่ค่ะ ลบสิบแปด ลบมากมีค่า น้อยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าลบสี่เศษสามส่วนสี่น้อยกว่าลบสี่เศษหนึ่งส่วนหกค่ะ ไปดูข้อที่ห้ากันนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ลบห้า เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูเลยทำตัวส่วนให้เท่ากัน ลบ อ่า เอาห้านะคะ คูณสามให้เท่ากับสิบห้า ถ้าสามคูณห้า สามต้องคูณสองด้วยค่ะ สาม สองเป็นหก นักเรียนจะเห็นว่า จำนวนเต็มลบห้าก็เท่ากันนะคะ ส่วนก็เท่ากัน พอคูณตัวเศษตัวเศษก็เท่ากัน แสดงว่า เศษส่วนทั้งสองตัวนี้เป็นไงกันคะลูก เท่ากันนะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกอ่าตัวหลังเป็นเศษเกินนะคะเศษเกินอีกแล้วเราจะทำให้เป็นจำนวนคละเหมือนตัวหน้านะคะดังนั้นคุณครูตั้งหารนะ สามสิบนะคะหารด้วยเก้า เก้าหารสามไม่ได้ใส่ศูนย์เนาะเก้าอะไรได้สามสิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะ เอายี่สิบเจ็ดไว้ในใจสามสิบลบยี่สิบเจ็ดเหลือเศษ เศษสามค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือเศษ ตัวนี้คือผลหาร ดังนั้นนะคะเราจะเขียนได้ว่า จำนวนเต็มสามเศษสามส่วนเก้าค่ะ เมื่อเราทำเป็นจำนวนคละเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าสามตัวหน้าเป็นไงกันคะ เท่ากันนะคะสามตัวหน้าเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะเอา ตัวเศษส่วนด้านหลังนะคะเปรียบเทียบกันนะคะโดยการคูณไขว้ เก้าขึ้นมาคูณห้าค่ะ เก้า ห้า สี่สิบห้าค่ะ แล้วก็สามคูณไขว้นะคะเอาสาม หกขึ้นไปคูณสาม ได้หกคูณสามเท่ากับสิบแปดดังนั้นเปรียบเทียบค่ะแล้วสี่สิบห้ากับสิบแปด สี่สิบห้าเป็นไงกว่าคะ มากกว่านะคะดังนั้นจำนวนเต็มสามเศษห้าส่วนหกมีค่ามากกว่า จำนวนเต็มสามเศษสามส่วนเก้าค่ะ ต่อไปดูข้อเจ็ดค่ะ ข้อเจ็ดนะคะนักเรียนโอ้โหนักเรียนห้ามพลาดเลยนะคะถ้าตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกแน่นอนค่ะลูกจำนวนลบเป็นยังไงกว่าจำนวนบวกเสมอ จำนวนลบมีค่าน้อยกว่าจำนวนบวกเสมอนะคะหรือจำนวนบวกมีค่ามากกว่าลบเสมอนะคะเราก็เลยจะได้ว่าลบเศษสามส่วนสิบเจ็ดมีค่าน้อยกว่าเศษสิบแปดส่วนห้าสิบเอ็ดค่ะ ไปดูข้อแปดกันนะคะ ข้อแปดนะคะ ตัวหลังเป็นเศษเกินนะคะเราจะทำให้เป็นจำนวนคละก่อนนะคะ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะเราจะเอา เก้าสิบสามนะคะ หารด้วยสิบสี่ สิบสี่ อะไรได้เก้าไม่มีเนาะใส่ศูนย์ สิบสี่อะไรได้เก้าสิบสามคะ เราก็ต้องไปหาตัวเลขนะที่คูณสิบสี่แล้วได้ใกล้เคียงเก้าสิบสามมากที่สุดนะคะ คุณครูลองนะลองเอาสิบสี่คูณหกสิได้ไหม หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด อ่าใกล้เคียงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูก็จะได้ หกนะคะสิบสี่คูณหกได้แปดสิบสี่ค่ะเอาแปดสิบสี่ไว้ในใจ แล้วเอาเก้าสิบสามมาลบค่ะ ลองลบกันสิคะ สามลบสี่ไม่ได้ยืมเก้าค่ะ กลายเป็นสิบสาม สิบสามลบสี่ เศษอะไรคะ เศษเก้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้เศษไว้หลังเลขสามแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้คือ ลบ หกเศษเก้าส่วนสิบสี่นะคะ ทีนี้ในข้อนี้เป็นลบทั้งคู่ค่ะ ลบหกทั้งคู่เท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะใช้วิธีการคูณไขว้นะคะ เอาสิบสี่นะคะขึ้นมาคูณกับแปด เอาสิบเจ็ดขึ้นไปคูณกับเก้านะคะ เราก็จะได้คำตอบคือ ลบหนึ่งร้อยสิบสองเปรียบเทียบกับลบหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลบหนึ่งร้อยสิบสองเป็นยังไงกว่าคะ ตัวเลขน้อยมีค่ามากค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือมากกว่านะคะ สรุปคือลบหกเศษแปดส่วนสิบเจ็ดมีค่ามากกว่าลบหกเศษเก้าส่วนสิบสี่ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ มาดูข้อที่เก้ากันต่อนะคะ เศษห้าส่วนแปดเปรียบเทียบกับลบเศษหนึ่งส่วนสอง ข้อนี้บวกกับลบ บวกมีค่ามากกว่าลบเสมอนะคะ ดังนั้นเติมเครื่องหมายมากกว่าค่ะ ข้อที่สิบนะคะ ลบเศษหกส่วนเจ็ด กับเศษสองส่วนสาม ลบน้อยกว่าบวกเสมอเติมเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ลบเศษหกส่วนเจ็ดเปรียบเทียบกับลบเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบเอ็ดค่ะ เจ็ด สามารถทำให้เท่ากับยี่สิบเอ็ดได้นะคะ โดยการคูณสามค่ะ ดังนั้นหกก็ต้องคูณสามด้วยนะคะ หกคูณสามเท่ากับสิบแปดค่ะ ข้อนี้ส่วนเท่ากันแล้วเอาเศษมาเปรียบเทียบกันนะคะ ลบสิบแปดกับลบสิบเก้า ลบน้อยมีค่ามากค่ะ ดังนั้นนะคะ ลบน้อยมีค่ามาก ดังนั้นคำตอบก็คือมากกว่านั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบสอง ลบเศษสามส่วนสิบเก้านะคะ เปรียบเทียบกับลบเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบค่ะ เราจะใช้วิธีการคูณไขว้นะคะ สามคูณยี่สิบค่ะ เนื่องจากมันเป็นลบนะคะ เราเลยได้ลบสามคูณยี่สิบนะคะ สามคูณยี่สิบเท่ากับหกสิบ ได้เท่ากับลบหกสิบค่ะ และเอาสิบเก้าขึ้นไปคูณสิบเอ็ดนะคะ ได้ลบสิบเก้าคูณสิบเอ็ดค่ะ เท่ากับลบสองร้อยเก้าค่ะ ลบน้อย เป็นยังไงคะลูก ลบหกสิบ ลบน้อยมีค่ามากค่ะ ดังนั้นนะคะ ลบหกสิบ มากกว่าลบสองร้อยเก้า สรุปได้ว่าลบเศษสามส่วนเก้าก็มากกว่าลบเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบค่ะ จบแล้วนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ ใครสงสัยอะไรนะคะ สามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ